ผมก็ได้ทำการสำรวจมาตลอดนะฮะว่า ผู้ประกอบการไทยไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องอาเซียน เรื่อง เอ อี ซี เนี่ยมาตลอด อันนี้ก็มาดูว่า แล้วเขาปรับตัวไหม ทั้งส่วนที่รู้ทั้งส่วนที่ไม่รู้เลยเขาปรับตัวไหมเลยไปทำการศึกษามา เราได้ทำการศึกษาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ตัวอย่างนะฮะ หนึ่งพันรายนะฮะ ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งก็ศึกษา เอส เอ็ม อี ที่เป็นกลุ่ม สิบเก้า กลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับ ใน สิบเก้า กลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็จะมีข้าวนะครับ มียางพารานะครับ มีไก่ มีปลา มีอาหาร มีสิ่งทอ มีพัน มีผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง มีผลิตภัณฑ์ไม้นะครับ ผลิตภัณฑ์กระดาษ เคมีภัณฑ์นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติก ซีเมนต์ เซรามิก แก้ว อัญมณี ผลิตภัณฑ์เหล็ก ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็เป็น สิบเก้า กลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่เราไปทำการศึกษาว่าเขามีความพร้อมในการปรับตัวอย่างไงนะครับ ธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย เห็นพ้องต้องกันว่าเขาจะต้องปรับตัวนะครับ เพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี แปดสิบสี่ แปดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกว่าต้องปรับตัวนะครับ แปดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเห็น เห็นว่าต้องปรับตัวนะครับ เพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับ แปดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุผลที่เขาบอกว่าต้องปรับตัวก็เพราะ หนึ่ง ประเด็นที่เขาจะต้องปรับนะ อย่างเร่งด่วนนะ ก็คือ หนึ่ง การปรับเรื่องของต้นทุนในการผลิต นะครับ ปรับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ให้ทันสมัยแล้วก็ที่แข่งได้ในอาเซียน ปรับเรื่องของคุณภาพสินค้า ปรับเรื่องของแรงงานนะครับ ปรับเรื่องของทักษะภาษา แล้วปรับเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบนะของประเทศไทย นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ หก ประเด็นนะฮะที่ผู้ประกอบการเห็นว่าเราจะต้องปรับ นะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ สถานะการปรับตัวของผู้ประกอบการไทยตกลงเนี่ย จะเข้าสู่ เอ อี ซี อีก สอง ปี สี่ เดือน ตกลง เอส เอ็ม อี ไทยท่านปรับหรือเปล่า นะ ท่านปรับหรือเปล่า หกสิบจุดเจ็ด ยังไม่ดำเนินการในการปรับตัวครับ หกสิบจุดเจ็ด นะฮะ ยังไม่ดำเนินการในการปรับตัวที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ระหว่างการดำเนินการ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม อี ไทยปรับตัวเพียง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะ เจ็ดจุดสาม ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ดำเนินการอะไรเลย หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้ปรับตัว กลุ่มที่อยู่อยู่ระหว่างการดำเนินการหรือดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ กลุ่มที่ยังไม่ดำเนินการใดๆเลยนะในการปรับตัวเพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี ก็มือก็คือ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไม่ดำเนินการในการปรับตัวเลย เอ่อ เอส เอ็ม อี กลุ่มที่สองก็คือผลิตภัณฑ์ไม้นะครับอยู่ในหมวดของผลิตภัณฑ์ไม้ ยังไม่ดำเนินการใดๆเลย แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม อี กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เอส เอ็ม อี ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้าว แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไม่ดำเนินการ ใดๆเลยนะครับ กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มเซรามิก นะฮะ แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ดำเนินการใดๆเลยนะครับ กลุ่มที่ห้าก็เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ยางพารานะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในแถบที่เป็นแถบสีชมพูเนี่ยก็เป็น เป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละกลุ่มที่ยังไม่ดำเนินการปรับตัวนะครับมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะผมก็ไล่เรียงไปจนถึง หนึ่งถึงห้า นะฮะ นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เรามาดูไอ้กลุ่มที่เมื่อกี้ หกสิบจุดเจ็ด ภาพรวม หกสิบจุดเจ็ด ที่บอกว่า ยังไม่ได้ปรับตัวยังไม่ดำเนินการในการปรับตัวเลยเหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลก็คือเราเอา หกสิบจุดเจ็ด เนี่ยเทียบมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลใน หกสิบจุดเจ็ด เนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พบว่าที่เขาไม่ดำเนินการใดๆเลย สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่า รอความชัดเจนจากรัฐบาล รอความชัดเจนนโยบายจากภาครัฐในการช่วยเหลือ เพื่อให้เขาปรับตัว สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เข้าใจไม่รู้ไม่ทราบข้อมูล นะครับไม่ทราบข้อมูลนะฮะใน หกสิบจุดเจ็ด นะฮะ เรา หกสิบจุดเจ็ด มาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพบว่าใน หกสิบจุดเจ็ด นั้นเนี่ย คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยังไม่ทราบข้อมูล ของ เอ อี ซี นะครับ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเงินทุนที่จะนำพัฒนาที่จะนำมาพัฒนาซึ่งประเด็นขาดเงินทุนเนี่ยผมไปหลายๆเวทีก็ เอส เอ็ม อี ก็จะเรียกร้องว่าอยากให้รัฐบาลตั้ง กองทุน เอส เอ็ม อี เพื่อ เอ อี ซี อันนี้ก็ตรงกับที่ผมสำรวจมานะ เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็น เอส เอ็ม อี ยังเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่ยังไม่ปรับตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะครับ นะ ต่อไปครับ ประเด็นเร่งด่วนที่ จะต้องปรับตัว นะถ้าถามเขาว่า ประเด็นใดที่เป็นประเด็นเร่งด่วนที่เขาจะต้องปรับตัว นะเป็นอันดับแรก นะ ประเด็นที่เขาจะต้องปรับตัวเป็นอันดับแรกตัวเขาเองเขาก็ตอบว่าเรื่องของการจัดการด้านต้นทุน ในการผลิต ซึ่งก็ชัดเจนถูกไหมครับว่าหนึ่งเรามีปัญหาเรื่องค่าจ้าง ที่สูงกว่าประเทศในอาเซียน หลายประเทศ สองเรามีปัญหาเรื่องต้นทุนด้านพลังงาน สามเรามีปัญหาด้าน วัตถุดิบ ที่มีราคาที่สูงขึ้น นะครับ นะสี่ก็คือตัวรวมก็เป็นต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดนะที่สูงกว่าประเทศในอาเซียนหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็เลยตอบว่าเรื่องเร่งด่วนที่เขาจะต้องปรับตัวก็คือการบริหารจัดการด้านต้นทุนในการผลิต อันที่สองที่เขาจะต้องปรับตัวโดยด่วนนะฮะเมื่อโยงไปเรื่องต้นทุนมันก็ถูกโยงไปเรื่องของราคาไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ส่งผลให้ราคาสินค้าของเรายังสูงกว่าประเทศ ในอาเซียนอยู่มันเลยจะต้องมาปรับตัวเรื่องราคาสินค้า ที่ไม่สูงกว่าประเทศในอาเซียนนะครับ เรื่องที่สามครับที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือเรื่องของการเข้ามาปรับตัวเรื่องด้านภาษา นะอันนี้ชัดเจนนะครับว่า ผู้ประกอบผู้ประกอบการไทยพูดภาษาอังกฤษเทียบกับประเทศในอาเซียนแล้วเนี่ย ยังด้อยกว่าในประเทศอาเซียนค่อนข้างจะมาก ผู้ประกอบการไทยก็ยังมี ความ ทักษะด้านภาษาประเทศเพื่อนบ้านน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่รู้ภาษาไทย นะครับ นะผู้ประกอบการพม่าผู้ประกอบการลาวผู้ประกอบการเวียดนามรู้ภาษาไทยมากกว่าผู้ประกอบการไทยที่รู้ภาษาประเทศเพื่อนบ้านนะเพราะนั้นก็ไล่เรียงเป็นสามประเด็นนะครับ สิ่งที่ ต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือเพื่อการปรับตัวเข้าสู่ เอ อี ซี อันหนึ่งก็คือมีมาตรการช่วยเหลือส่งเสริมที่ชัดเจน นะซึ่งก็คือ รวมไปถึง แหล่งเงินทุนอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเป็นอันดับแรกนะ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอบว่า สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากให้รัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมและช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ที่ชัดเจนนะครับ ที่ชัดเจน และก็หาช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการซึ่งเป็นประเด็นที่ผมเวลาไปบรรยายในต่างจังหวัดก็ใช่เลยครับ ในต่างจังหวัดมี เอส เอ็ม อี มีสินค้าเยอะเลยครับแต่ว่า สุดท้ายก็เอามาฝากผมอาจารย์ช่วยทำ marketing ให้หนูหน่อยอาจารย์ช่วย อาจารย์ขาช่วยทำ marketing เอาสินค้าไปขายให้หน่อยอาจารย์มาร่วมทุนกันไหม นะมาเป็น partner กับหนูไหมเพื่อจะรุกในอาเซียนนะตรงกับข้อที่หนึ่งนะฮะ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันที่สองอบรมความรู้เกี่ยวกับ เอ อี ซี สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ ที่อยากจะให้รัฐบาลช่วย หรือภาคส่วนอื่นๆที่เข้ามาช่วยนะครับ ต้องการให้เข้ามาดูแลเรื่องต้นทุนในการผลิตต้นทุนในการผลิตทั้งหมดนะฮะ ทั้งวัตถุดิบน้ำมันค่าจ้าง รายวันนะครับ ลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบนะครับเป็นประเด็นถัดไปนะครับลดค่าจ้าง แรงงานนะครับส่งเสริมพัฒนาแรงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จัดหาแหล่งเงินทุนนะครับลดขั้นตอนในการส่งออกนะฮะรวมแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ